พามาอัปเดตบอนสีนะคะ หลังจากที่เราเปลี่ยนกระถางให้เขาแล้วก็ใส่ปุ๋ยให้เขานะคะ นี่มาดูตอนนี้กัดสีสวยสวยค่ะ แต่ละอันแต่ละต้น นี่สวยๆเลย อันนี้เขาก็เรียกว่าเพชรพันล้านนะคะ เพชรพันล้าน สีสันเขาก็จะสดสวยแบบนี้เลยนะคะ นี่งามจริงๆค่ะคุณผู้ชมค่ะ ดูแต่ละต้นแต่ละอัน ดู อันนี้ก็จะเป็นเทพเทวานะคะ สีสันเขาก็จะสวยสดแบบนี้เลย นี่ อันนี้ก็จะเป็นอันนี้เป็นหนุมานออกศึกนะคะ หนุมานออกศึกสีสันเขาก็สีชมพูเขาจะเยอะกว่าสีเขียวนะคะ ใบใหญ่มาก หนุมานใบใหญ่ก้านยาวนะคะ สีสันเด่นชัดแบบนี้เลย อันนี้เขาเรียกว่าหนุมานออกศึกนะคะ ฟอร์มใหญ่มากดู สวยๆแบบนี้เลยจ้า งามงามงาม นี่สีสันเด่นชัดฟอร์มใหญ่แบบนี้เลยนะคะ ประมาณ 2 เดือนนะคะ หลังจากที่เราใส่ปุ๋ยเปลี่ยนกระถางให้เขาใหม่นะคะ สีสันก็จะเด่นชัดเจนแบบนี้เลย งามงาม นี่อันนี้ก็จะเป็นสร้อยสังวาลนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอะไรนะลืมละ ยักษ์กุเปรันนะคะ สีสันเขาก็จะเป็นประมาณนี้เลย อันนี้กำลังกัดสีนะคะ นี่ยักษ์กุเปรันนะคะกำลังจะกัดสีงามงามดู สีสัน สวยจริงค่ะ อันนี้ก็จะเป็นอะไรนะเนี่ย อะไรนะ อะไรนะลืมชื่อเขาละต้นนี้ อะไรนะคู่กับไอ้หงสุวรรณนะอะไรนะ หงเหิน นี่เขาเรียกว่าหงเหินนะคะ คู่กับหงสุวรรณสีสันเขาก็เด่นชัดแบบนี้เลย นี่สีสันเขาก็แบบนี้เลยสวยสวยค่ะคุณผู้ชมค่ะดูใบใหญ่มาก นี่ใบใหญ่เลย สีสันเด่นชัดเจนแบบนี้เลย นี่อันนี้ก็จะเป็นสร้อยสังวาลนะคะสร้อยสังวาลก็จะเป็นบอนใบใหญ่นะคะบอนใบใหญ่แบบนี้เลยบอนใบใหญ่ อันนี้ก็จะเป็นสร้อยสังวาลเหมือนกันนะคะ อันนี้เขาไม่ค่อยกัดสีใบนี่เอาให้ดูความแตกต่างนะคะ อันนี้ก็เป็นสร้อยสังวาลเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็สร้อยสังวาลเหมือนกันแต่อันนี้เขาน่าจะแผลงนะคะสร้อยสังวาลแผลงก็พื้นใบเขาจะเป็นสีเขียวแบบนี้เลย แต่กัดสีชมพูขาวเหมือนกันนะคะ แต่พื้นใบจะเป็นสีเขียวนะคะ แต่ถ้าเป็นสร้อยสังวาลจริงๆที่ไม่แผลงก็จะเป็นพื้นใบจะเป็นสีแบบนี้เลยนะคะ สีสันสวยสดงดงาม แต่ถึงเขาแผลงมันก็สวยไปอีกอย่างหนึ่งนะคะ คุณผู้ชมดูสีสันเนาะนี่อันนี้ก็ใบแผลงเหมือนกัน แล้วเอามาอยู่ใกล้ๆกันนะคะ คุณผู้ชม อันนี้ผ่ามาจากต้นเดียวกันนะคะ นี่ผ่ามาจากต้นเดียวกัน อันนี้ก็คือสีสันเด่นชัดกว่านะคะ สร้อยสังวานนี่เป็นบอนใบใหญ่นะคะ เป็นบอนใบใหญ่ก้านยาวนะคะ ที่คนเขาเล่นกันเยอะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นเพชรพันล้านเหมือนกันนะคะ สีสันก็เด่นชัดสวยงามแบบนี้เลยค่ะ คุณผู้ชม บอนสีที่น่าสะสมเหมือนกันนะคะ เขางามมากเลยแต่ละอันมีแต่ใบใหญ่ๆนะคะ คุณผู้ชมดู ใบใหญ่ๆทั้งนั้นเลยตู้นี้ อันนี้ก็งามงาม นี่ อันนี้เป็นสอพิญญานะคะ สอพิญญา ขอบใบเขาจะเป็นสีเขียวแก่แบบนี้เลย นี่สีสันก็สวยงามเหมือนเดิมค่ะ สอพิญญา สีสันเด่นชัดนะคะ หวานแหวว อันนี้ก็จะเป็นสร้อยสังวานเหมือนกันสร้อยสังวานจะมีหลายต้นนะคะ จะมีหลายต้น ลูกค้าถามแบ่งไหมก็อยากแบ่งแต่ว่าเขาใบเขา ใหญ่นะใบใหญ่ก้านยาวมันจะส่งยากนะคะ ก็เลยไม่ ได้ส่งให้ลูกค้านะคะ คุณผู้ชม นี่ดูอันนี้ก็แทงหลอดออกมาใหม่ดู สีสันเด่นชัดเจนแบบนี้เลยดูงามงาม <laughs> เนาะสวยจริงค่ะคุณผู้ชมค่ะดู เขาเรียกว่าสร้อยสังวานบอนสีที่น่าสะสมเป็นอย่างยิ่งนะคะ มาดูบอนสีต้นนี้อีกต้นหนึ่งอันนี้เขาเรียกว่าดอนเจดีนะคะบอนสีบอนเก่านะคะ เมื่อก่อนนี้ขยันเที่ยวชาแนลเคยมีแบ่งปันจะขายดีมากนะคะ นี่สีสันเขาก็จะสวยสดงดงามแบบนี้เลยนะคะ นี่ อันนี้เราเอามาใส่กระถางนะคะ ใส่กระถางไว้แบบนี้เลยนะ สีสันเขาก็จะสวยสดงดงามแบบนี้เป็นฟอร์มกอนะ สวยมากคนไหนที่ชอบสีขาวสะอาดตา ขาวเขียวสะอาดตาแบบนี้แนะนำเลยนะคะเขาเรียกว่าดอนเจดีนะคะบอนสีที่น่าสะสมเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ สีสันสวยสดงดงามมากๆ พามาดูบอนสีต้นนี้อีกต้นหนึ่งอันนี้ถ้าจำไม่ผิดนะเขาชื่อว่าสุโขทัยนะคะ เป็นบอนเก่านะคะ เป็นบอนเก่ามากๆเลยนะคะ นี่เขาจะคล้ายๆกับ พญาสุรเสนนะคะเขาจะคล้ายแต่ว่าตรงหัวตรงนี้เขาจะไม่คล้ายนะคะ เพราะว่าสุโขทัยอ่ะเขาจะเป็นแบบนี้แต่ถ้าเป็นพญาสุรเสนเนี่ยเขาจะมีหยักนะคะนี่ สีสันเขาก็จะสวยงามแบบนี้เลยหาอยู่ตั้งนานว่าเอ๊ะเขาหายไปไหนนะคะ นี่มาเจอแล้วอยู่ตรงนี้เอง เขาเรียกว่าสุโขทัยนะคะ นี่สีสันก็สวยสดงดงามแบบนี้เลยกำลังกัดสีนะคะ คุณผู้ชมกำลังกัดสีสีสันเขาก็จะหวานแววแบบนี้เลย บอนสีที่น่าสะสมนะคะ บอนเก่านะคะ อันนี้ก็เป็นเพชรพันล้านเหมือนกันนะคะ นี่เอาวางเอาปลูกไว้ใกล้ๆกันดูดิสีสันเขาก็จะหวานแววเหมือนกันเพชรพันล้านนี่จะใบใหญ่มากนะคะ สีสันเขาจะเป็นแบบนี้เลย เพชรพันล้านในพื้นใบเขาเหมือนที่เคยบอกไว้นะคะ จะเป็นสีน้ำตาลเขียวแบบนี้เลยกับสีเขียวเลยนะคะ ครั้งก่อนที่เอาของบ้านแม่จะเป็นพื้นใบสีเขียวเลย แต่อันเนี้ยของหนูจะเป็นพื้นใบสีเขียวน้ำตาลแบบนี้เลยนะคะ นี่เห็นไหมสีสันเขาก็จะสวยสดงดงามแบบนี้เลยสวยจริงค่ะคุณผู้ชมค่ะนี่ ใครอยากได้บอนใบใหญ่ก้านยาวก็หาสะสมได้นะคะ นี่แบบนี้เลย ค่ะหลังจากที่พามาอัปเดตบอนสีสวยๆแล้วนะคะ คุณผู้ชมถ้าใครชอบคลิปนี้ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนูหน่อยช่องขยันเที่ยวชาแนลนะคะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ หรืออีกช่องทางหนึ่งถ้าอยากติดตามนะคะ ก็เข้าไปติดตามใน Facebook นะคะพลอยไพลินนะคะ หนูก็จะทำคลิปเรียวไว้ จะลงคลิปเรียววันหนึ่ง8-9 คลิปนะคะ ก็ไปกดติดตามกันด้วยนะคะ ฝากด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนเจอกันคลิปหน้าค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะ พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า พี่น้องจ้า